ครับวันนี้ก็เจอกันที่เกาะล้านนะครับ วันนี้ชาวชาวดำเนินครับมาเกาะล้าน ก็มาที่ร้านลมเฉลียงกันตอนนี้อยู่นะครับผมเย็นมากครับผม บรรยากาศดีมากเลยอาหารทะเลยังไม่กินนะแต่อร่อยเปล่าไม่รู้แต่ราคากันเองครับ อ่าคนนี้นะครับนี่นี่นี่
ทานค่ะหัวเถิกด้วยนะ
อะไร
น่ามาเที่ยวมากครับ ก็ใช้ค่าใช้จ่ายไม่มากมายสำหรับ เด็กบ้านๆอย่างเราที่มาเที่ยวนะครับ ก็คนละสามพันก็น่าจะอยู่ครับ ค่ามอไซค์สามร้อยค่าห้อง แปดร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ เที่ยวรอบเกาะจุดชมวิวดีมาก มาถึงนี่สัก สามโมงอะครับกำลังสวย ล่อนรถ บนเกาะ
อ่าเกาะชมวิวครับ adventure adventure ดีมาก
ชมวิว สำหรับคู่ใหม่ปลามันน่ามามากครับ ขอบอก ฟินมาก
ครับจบครับคลิปหน้าต่อไปครับ ก็หัวหินเจอกันต่อนะครับหัวหิน